Discipline เนี่ย come freedom อันนี้พี่เชื่อเรื่องนี้ ฟังแล้วจะย้อนแย้งใช่ไหมเฮ้ยวินัยแม่งก็เหนื่อยมันจะมีอิสระได้ไงถ้าเราอยากมีเวลาเยอะๆทำอะไรที่สำคัญได้เราต้องมีวินัยเรื่องเวลาเช่นอะไรเฮ้ยเราต้องไถ TikTok แค่ครึ่งชั่วโมงก็พอไม่ได้ไถทั้งวันเราต้องไม่ซี้ซั้วเมาจนแบบร่างกายพังแล้วก็ตื่นมาอีกวันหนึ่งเสียไปทั้งวันเราก็ต้องมีวินัยเรื่องพวกนี้ถึงเราถึงจะมีอิสระอยู่กับคนที่เรารักเราอาจจะไม่ชอบมันแต่เราต้องทำ
คนรุ่นใหม่ๆอ่ะมันเติบโตมากับคำว่าเราต้อง productivity เราต้องพยายามแบบมี discipline เราต้องจัดมี SWOT analysis จัด time management ตัวเองเรารู้สึกว่าบางครั้งโลกมันถูกผลักดันให้เราแบบต้อง productivity ขึ้นเยอะแล้วบางครั้งอะครับมันมันมีความแบบเออมันมีความเหนื่อยแล้วแบบเออเราก็ต้องอ่านเราก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีกหยุด
ใช่ใช่
knowledge ไม่ได้เลยสำหรับคนที่กำลังเผชิญอยู่อย่างเงี้ยครับเขาจะแบบเขามีวิธีการเลือกเลยแบบอันไหนอันไหนรู้ก็ได้อันไหนแบบไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้
คืออย่างแรกมันจะเป็นอายุด้วยนะอันนี้ต้องบอกในฐานะคนที่อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้ตอนหนุ่มเนี่ยคือคือถ้ามันเหมือนเป็นถังอะตอนหนุ่มถังมันใหญ่กว่าตอนอายุเยอะฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรมันยังแบบใช่ไหมทำงานอึดไม่นอนสองคืนนี่เฉยๆเดี๋ยวนี้ไม่นอนนี่ไม่นอนคืนเดียวแทบตายแล้วดังนั้นเนี่ยถังถังคนอายุเยอะมันจะเล็กลงโดยธรรมชาติเราก็จะไม่ค่อยเรายัดไม่ลงแต่นี้พอถังเยอะเนี่ย คือถ้ายัดอะไรได้ก็ยังยัดไปก่อนแต่ถ้าพี่คิดว่ายุคสมัยเนี้ยยัดยังไงก็ล้นเพราะมันเยอะดังนั้นเนี่ยมันต้องมาเรียงพี่คิดว่าต้องเรียงแต่ควรจะถามตัวเองทุกๆห้าปีสิบปีก็ได้นะ สามสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคืออะไรเรียงไว้ก่อน เรียงไว้เลยชัดๆเช่นอันนี้มันมาจากพี่เคยฟังเพลงของพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยงตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่ เออแล้วแกก็แต่งว่าอะไรที่สำคัญกว่า
เก็บของดีสูงสูงเก็บให้มันพ้นพ้นอะไรที่อยู่ข้างบนอะไรที่สำคัญกว่า
เพราะว่าตอนที่น้ำท่วมอ่ะเราเอาของใส่รถได้ไม่หมดหรอกก็เหมือนไอ้เนี่ยความรู้อะไรทุกอย่างเราใส่เราเรามีแค่เนี้ยเราใส่ไม่หมดดังนั้นเนี่ยพี่จุ้ยก็บอกก็ต้องเลือกว่าอะไรสำคัญที่จะเอาไปด้วยแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนเอาพระพุทธรูปบางคนเอารูปถ่ายสมัยโบราณบางคนก็เอาเครื่องแก้วแหวนเงินทองบางคนเอาหมารักหมาใช่ไหม อะไรที่สำคัญรองลงมาเอาไว้ที่ไหนชั้นสองเพราะน้ำท่วมเรายังเก็บไว้ได้อะไรที่ไม่สำคัญอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมอันนั้นเนี่ยคือการเรียงความสำคัญเหมือนกันเลยชีวิตเราต้องเรียงเพราะเรายัดใส่รถไปได้ไม่หมดใช่ไหมคือดังนั้นเนี่ยช่วงอายุช่วงไหนควรเรียงอะไรเช่นถ้าพี่ถามถ้าพี่เคยเรียงตัวเองฟังตอนนี้หลังน้ำท่วมเมื่อสิบ สิบสองปีที่แล้ว ก็เรียงตัวเองตอนนั้นก็เลยออกจากงานมาเพราะเราเรียงตัวเองว่าเป็นร่างกายเพราะเราเคยป่วยมาก่อนลูกสาวแล้วก็ความสุขแบบเฮฮาฮิฮะไปวันๆเราเรียงไว้แค่นั้น ปรากฏว่ามาลองใช้ชีวิตแบบนั้นจัดชีวิตตามอันนี้แล้วมันไม่ไม่ค่อยโอเคมันมันโอเคมันได้ประมาณนึงนะแต่มันก็เหงาเหงาไงส่งลูกเรียนอะไรมันก็เบื่อ ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เลยมาเอ้ยกลับมาทำงานที่ เอส ซี บี ทำ เอ บี ซี ก็ถึงรู้ว่าอ๋อแม่งมีข้อสี่ด้วยเว้ย ตอนนี้พี่เรียนได้สี่ข้อก็คือร่างกายลูกสาวความสุข แบบเล็กๆน้อยๆกับอันสุดท้ายคือต้องต้องเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์อันนี้โคตรสำคัญเลยทำให้เรารู้สึกมีชีวิตเพราะว่าพอมีประโยชน์เนี่ยมันแบบเออทำแล้วเนี่ยช่วยคนนู้นคนนี้เออบางทีก็เหนื่อยนะแต่ก็ช่วยแต่รู้สึกมันเนี่ยสะสมความขอบคุณมันทำให้รู้สึกมีตัวเองเป็นประโยชน์มัน fulfill ขึ้นมันจะเรียกว่าอิกิไกก็ได้ แต่ถ้าตอนที่อายุ น้อยๆอ่ะเราก็เรียงไม่ยากนะเงินแน่นอนเลย ตอนนั้นร่างกายไม่ได้เป็นประเด็นเงินต้องมาก่อนว่าจะแต่งงานไม่มีเงินแม่งแต่งไม่ได้อันนี้หลักๆเลยมันต้องเรียนมันก็ไม่ต้องอายมันก็คือเงินน่ะทำงานอดทนอยู่ที่นี่เพราะว่าเพราะว่าออกไปที่อื่นเงินมันไม่ได้เท่านี้เออเราก็ไม่ได้ชอบงานนะอ่ะข้อหนึ่งไปใช่ไหมสองคืออะไรแม่งต้องหาเมียแล้วอายุสามสิบอ่ะอ่ะก็เรียกว่ามันก็ถึงเวลาก็ต้องไปดูสาวอะไรอันนี้มันก็เป็นใช่ไหมข้อสำคัญอะไรเงี้ยแล้วข้อสามก็ช่วงนั้นอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนอ่าเพราะว่าเรายังหนุ่มอยู่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราเรียนอย่างนี้เราจะเริ่มเข้าใจความสำคัญของมันแต่ก็ต้องพยายามมีกัลยาณมิตรหรือมีผู้ใหญ่ที่ที่คอยให้คำปรึกษาด้วยนะว่าเฮ้ยบางทีเงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ ที่สองไหมประสบการณ์อาจจะสำคัญกว่าแล้วมาเรียงดูแล้วเราก็ใช้ชีวิตตามนั้นเหมือนใส่ขวดโหลมีคนเล่านิทานว่าขวดโหลเนี่ยถ้าเราเอาหินก้อนใหญ่วางลงก่อนเนี่ย แล้วกรวดและทรายมันจะใส่ได้แต่ถ้าเราเทมั่วเนี่ยหินก้อนใหญ่มันจะวางไม่ลงทีนี้ถ้าถามว่าเรายัดไม่ลงเนี่ยอย่างน้อยเราเรื่องสำคัญลงก่อนแล้วค่อยจัดใช่ไหม productivity ทุกอย่างมันไม่ได้หรอก productivity ในสิ่งที่สิ่งที่เราเรียงดีที่สุดทีนี้มันกลับมาอีกเรื่องนึงคือ discipline เนี่ย come freedom อันนี้พี่เชื่อเรื่องนี้อันนี้เมื่อกี้บอกว่าเฮ้ยเราต้องมี discipline แล้วเราเหนื่อยแต่จริงๆพี่ว่า discipline วินัยนำมาสู่อิสระ ฟังแล้วจะย้อนแย้งใช่ไหมเฮ้ยวินัยแม่งก็เหนื่อยมันจะมีอิสระได้ไง คือวินัยทางการเงินเราไม่เล่นหุ้นปั่นเราไม่ไปแทงบอลซีซัวใช่ไหมเราเราก็จะมีเงินเก็บรู้จักออมได้รายได้มาออมแล้วค่อยจ่ายไม่ใช่รายได้มาจ่ายแล้วค่อยออมนะออมแล้วค่อยจ่ายพออายุเยอะขึ้นเราก็จะมีเงินมีอิสระ อิสรภาพทางการเงินได้มันต้องมีวินัยทางการเงินก่อนใช่ไหม ถ้าเราอยากมี เวลาเยอะๆทำอะไรที่สำคัญได้เราต้องมีวินัยเรื่องเวลาเช่นอะไรเฮ้ยเราต้องไถ TikTok แค่ครึ่งชั่วโมงก็พอไม่ได้ไถทั้งวันใช่ไหมเราต้องไม่ซีซัวเมาจนแบบร่างกายพังแล้วก็ตื่นมาอีกวันหนึ่งเสียไปทั้งวันเราก็ต้องมีวินัยเรื่องพวกนี้ ถึงเราถึงจะมีอิสระอยู่กับคนที่เรารักเราต้องมีวินัยเรื่องออกกำลังกายเราอาจจะไม่ชอบมันแต่เราต้องทำเพราะอะไรเพราะว่าพออายุเยอะขนาดนี้เราจะมีอิสระทางด้านร่างกายเนี่ยเราไปไหนก็ได้เรายังเล่นกอล์ฟได้เรายังแข็งแรงเรายังกระโดดโลดเต้นได้ใช่ไหมในขณะที่เพื่อนเราที่มันมันแบบไม่มีวินัยเรื่องออกกำลังอ่ะมนูนผ่าตับผ่าไตไปหมดแล้วอายุเท่านี้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ย วินัยมันเลยนำมาซึ่งอิสระพี่เชื่อ discipline productivity ต้องเลือกให้ถูกข้อสามก็คือว่า แล้วขวดเท่านี้เรายัดอะไรลงได้เท่านี้ขยายขวดยังไงเรื่องที่พี่คิดว่าแม่งขยายขวดที่ดีที่สุดในชีวิตพี่เลยนะคือออกกำลังกายพอออกกำลังกายแล้วเนี่ยร่างกายแข็งแรงเนี่ยขวดมันใหญ่ขึ้นนะคือเราจะใจเย็นลงสมาธิเราจะดีขึ้นใช่ไหมอึดก็จะอึดทำงานได้นานขึ้นคือขวดมันใหญ่แล้วเพียงแต่เราจะยัดลงให้เต็มหรือไม่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะพอขวดเราใหญ่แล้วอาจจะมีเวลาว่างขวดมันจะว่างๆมากขึ้นก็ได้ดังนั้นเราต้องโฟกัสอะไรบ้างโฟกัสเรื่องความสำคัญ ว่าเราต้องใส่อะไรในขวดใช่ไหมโฟกัสเรื่องวินัยที่เราจะไม่ได้เอาเศษหินเศษอะไรมาปนเยอะแล้วโฟกัสยังไงให้ขวดมันขยาย
หลังจากโควิดที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆหรือว่าที่แบบหลังจากช่วงโควิดนะครับเขาจะมีคำหนึ่งที่มันกลับมาที่มันกลับมาเลยคือแบบ YOLO ครับ you only live once แล้วก็แบบเอ้ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวอยู่ๆมันก็มีโควิดมาแล้วแบบจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้แบบเอ้ยเราจะวางแผนอนาคตกันยาวๆทำไมเราแบบทำไมเราไม่ใช้ชีวิตแบบณปัจจุบันเนี่ยให้แบบมันเต็มที่ไปสุดใส่สุดไปเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวชีวิตก็ตายแล้วเงี้ยครับมันเลยทำให้บางครั้งอ่ะเราไม่ได้มองอนาคตไกลๆสำหรับสำหรับพี่โจเราคิดว่าแบบ YOLO ในความหมายมันมันเป็นแบบนั้นนะครับหรือ YOLO มันต้องมองแบบไกลๆให้ไปถึงแบบปลายทางมากกว่านั้น
พี่ว่าความทุกข์อันหนึ่งที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในในรุ่นพี่ที่เห็นมาก็คือว่า เงินหมดก่อนตายอ่ะ <laughs> แม่งเหนื่อยคือเหนื่อยมากเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้วมันจะไปหายังไงคือเราไม่รู้จะเถียงกันยังไงนะเงินมันสำคัญไม่สำคัญเงินมันมันคือมินิมัมเออถ้าเราอยากโยโร่อ่ะในในพูดถึงการใช้ชีวิตแบบเออทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเนี่ยมันต้องมีวินัยเรื่องการเงินอยู่ดีเออเราถึงจะเลือกทำนู่นทำนี้ได้แต่สำหรับพี่เนี่ยโยโร่เนี่ยในทางบวกก็คือว่าเฮ้ยเราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ เราอยากเป็นหนังสือแค่เขียนหน้าเดียวว่า นายธนาเรียนจบอันนี้ทำงานบริษัทนี้เลื่อนขั้นจนถึงตรงนี้แล้วได้รถโตโยต้าคันหนึ่งแล้วก็เกษียณแล้วก็ตายแล้วแบบมันก็แผ่นเดียวเองหรือหนังสือเราอ่ะมันควรจะเป็นหนังสือเล่มหนาๆใช่ไหม และเล่มหนาๆหนังสือที่สนุกคืออะไรฮะโอ้ยเราประสบความสำเร็จอย่างงู้นประสบไม่มีใครชอบอ่านหนังสือที่สนุกคืออะไรมันก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมนี่คือโยโรลองไปบางทีมันก็ ผิดพลาดล้มเหลวโง่พี่ชอบหกเรื่องที่ทำให้เราเติบโตผิดพลาดใช่ไหมเราทำผิดเราจะเรียนรู้ล้มเหลวใช่ไหม อ่าโง่เขลา ล้มเหลวแล้วก็จะเรียนรู้ โง่เขลาทำอะไรโง่ๆ แพ้แพ้เนี่ยยิ่งดีทำให้เราให้เราแบบมันมีแรงฮึดนะถ้าคนที่มี growth mindset ด้อยความรู้สึกเป็น underdog ไม่คาดฝันไม่คาดฝันนี่บางทีเกิดขึ้นเองบางทีเราก็โยโร่มันก็ไปเจออะไรที่ไม่คาดฝันหกข้อนี้ฟังดูเหมือนลบหมดเลยนะผิดพลาดล้มเหลวโง่เขลาแพ้ด้อยไม่คาดฝันแต่มันจะทำให้เราเรียนรู้เยอะมากเลยคือดังนั้นเนี่ย you only live once คือเราเขียนหนังสือได้เล่มเดียวอะมีเรื่องหลายเรื่องมากที่เวลาเราไปถามคนอายุ แปด เก้าสิบ พี่ชอบอย่างเงี้ยนะพี่ชอบคล้ายๆ Trip Advisor อะเวลาเราแบบ เราเราอยากไปไหนนะเรามักจะไปดู Trip Advisor ดูวงในอยากกินอะไรใช่ไหมพี่ก็จะชอบไปดูคนที่อายุแก่ๆเขาพูดอะไรไว้บ้างเช่นพอเราห้าสิบสี่เราก็จะไปดูคนอายุแปดสิบ ว่าเขาเคยเสียใจอะไรเขารู้งี้อะไรบ้างรู้งี้เป็นความรู้ที่แย่ที่สุดหรือเหมือนน้องๆอายุสามสิบควรจะมาถามพี่อายุห้าสิบสี่ว่ารู้งี้อะไรบ้างเราก็จะบอกได้ก็จะได้รู้ว่าแล้วเราก็ไปประกอบการพิจารณาคนเจ็ดแปดสิบอะชอบบอกเลยว่า เฮ้ย รู้งี้นะกล้าเสี่ยงกล้าทำอะไรที่เราอยากลองทำดีกว่าตอนนั้นอ่ะไม่น่าที่แบบ ลังเลแล้วไม่ทำเออแต่เราจะได้ผิดถูกชั่วดียังไงเราก็จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกอะไรเงี้ยส่วนคนแปด เจ็ด แปด เก้าสิบพูดงั้นทั้งนั้นเลยแล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยเวลาเวลาอ่านคนอายุเยอะๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พอใกล้ๆตายเนี่ยเราจะไม่ได้ตื่นเต้นกับเฮ้ยเรารวยเท่าไหร่ หรือเราไม่ได้ตื่นเต้นกับ กับสิ่งที่เราแคร์อยู่ปัจจุบันเลยส่วนใหญ่คนใกล้ตายเนี่ย ของสะสมที่เขามีค่าที่สุดคือความทรงจำ คือเขาต้องมีความทรงจำทั้งบวกและลบมาเรื่อยๆเนี่ยไม่มีใครเรียงเป็นไทม์ไลน์ด้วยเอออันนี้เราเฮ้ยอันนี้เราได้ peak อันนี้ได้ไปคนนี้กับคนรักเฮ้ยได้ทำอันนี้แล้วว่ะแม่งเออล้มเหลวขำเอาแค่ขับรถหลงทางไปกับครอบครัวก็สนุกกับการขับรถไปโดยที่แบบราบรื่นนะเวลาหลงทางเนี่ยมันมีเรื่องมาคุยในครอบครัวราบรื่นนี่เราจำไม่ได้นะใช่ไหมเหมือนกันคือดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าความทรงจำก็สำคัญ YOLO มันทำให้เกิดความทรงจำแต่แน่นอน YOLO มันต้องตีความดีๆเออสำหรับพี่เนี่ยน้องๆที่ที่อายุยังน้อยอ่ะมันต้องมีปัจจัยสี่ก่อนอ่ะ <laughs> เพราะชีวิตคือไม่ว่ายังไงชีวิตมันโหดร้ายยกเว้นเราไปเป็นฤาษีอยู่อยู่ป่าอยู่เขาขุดมันกินได้ไม่เป็นไรแต่โลกมันเป็นโลกทุนนิยมอ่ะทุกอย่างมันมันมันเป็นเรื่องเงิน แบบมินิมัมที่ทำให้เราอยู่ได้แต่ถึงบอกไงว่าคือพอเราพอเรามีเงินได้แล้วเนี่ยอย่างเช่นมีคนที่อยากทำชีวิต YOLO ที่เขาเป็นกลุ่มที่เรียกว่า FIRE ใช่ไหมเอออะไร Financial Independent Retire Early ใช่ไหมก็คือพวกนี้ก็คือ โอ้โหแบบใช้เงินอย่างประหยัดตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ แล้ววางแผนเลยว่าคือทุกอย่างประหยัดหมดแล้วก็เก็บออมลงทุนแล้วสี่สิบจะเลิกให้ได้แล้วมีเงินก้อนหนึ่งหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างสมถะก็คือวางแผนเลยว่าเงินเงินทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ได้รักษาพยาบาลกินได้แล้วก็อยากไปไหนก็ไปอันนี้คืออย่างน้อยถ้าเขาจะโยโร่เขายังวางแผนสิบห้าปีเลยใช่ไหมเราจะมาโยโร่ปีแรกเนี่ยแล้วแล้วอีกตอนอายุห้าสิบจะทำยังไงชีวิตมันโหดร้ายเกินกว่าที่จะเราจะแบบเราจะทำตัวแบบนั้นได้อะไรเงี้ยครับ
คน ยี่สิบห้า ก่อน สามสิบ หรือแบบสามเพิ่งสามสิบเนี่ยในวัยในวัยทำงานเนี่ยมีอะไรที่ที่แบบพี่โจอยากให้คำแนะนำเพื่อป้องกันคำว่ารู้งี้ในอนาคตไหมครับ
ใช้ประโยชน์จากการเป็นเด็กใหม่คือคือไม่รู้ไว้ก่อนผิดพลาดได้เขาก็อย่างมากก็ด่าด้วยความเอ็นดูใช่ไหมนั่นคือเด็กใหม่อันที่สองอ่ะเด็กอ่ะ มันเป็นทางชีววิทยาเด็กอ่ะมีพลังกว่ารุ่นพี่เยอะดังนั้นเนี่ย ไม่นอนก็ไม่เป็นไรทำงานหนักได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำงานหนักเราควรทำงานช่วงช่วงยี่สิบห้าถึงสามสิบนี่แหละเพราะว่าหลังจากสี่ห้าสิบมันทำงานหนักไม่ได้แล้วทำงานหนักเพื่อให้ได้เรียนรู้ ทำงานเต็มที่เลยพี่อ่ะในชีวิตพี่ เรียกว่าไม่แทบถ้าไม่ใช่แบบพ่อรวยนะไม่เคยไม่เคยเห็นใครที่ห้าปีแรกไม่ทำงานหนักแล้วประสบความสำเร็จเลยนะ เออคือเพราะคือเหมือนทำงานหนักเยอะๆมันแซงคนอื่นเร็วมันดูดความรู้ทำงานหนักคือทำทำแบบได้ความรู้ด้วยนะถามว่าเช็คว่าทำแบบได้ความรู้เช็คยังไง มันมีงานสองแบบ งานแบบหนึ่งคือทำงาน หนึ่งปีซ้ำกันสิบปี ความรู้แม่งเท่ากับหนึ่งปีแต่ถ้าทำงาน สิบปีไม่ซ้ำกันเลยความรู้ไม่เหมือนกันนะดังนั้นเราต้องรู้ว่าเรารู้อะไรใหม่ๆทุกปีไหมอันนี้อันนี้ก็คือช่วงแรกมันทำงานหนักได้เพราะเราฮอร์โมนเราช่วยช่วงแรกเราเรามีความน่าเป็นเด็กใหม่เขาไม่ดุเราเราก็ตักตวงอะไรได้เต็มไปหมดเลยต้องใช้โอกาสพวกนี้ให้เยอะแล้วก็อันที่สามอ่ะเด็กใหม่อ่ะ คนถามคำถามง่ายๆว่า ถ้าเราจบปริญญาตรีเหมือนกันคณะเดียวกันคะแนนเท่ากัน สิบปีคิดว่า เติบโตเหมือนกันไหม อยู่บริษัทเดียวกันด้วย
ผมว่ายากเหมือนกันนะครับมันมีเรื่องบุคลิกมันมีมันมีเรื่อง
ยากมัน มันต่างกันตรงไหนอะใช่ไหมมันต่างกันตรงไหน ต่างกันคือถ้าเราอยากก้าวหน้าเติบโตนะมันต่างกันตรงที่ว่าไอ้คนที่นำเยอะๆเนี่ยมันมีกัลยาณมิตรมีคนช่วยเหลือกัลยาณมิตรความหมายคือตั้งแต่เพื่อนร่วมงานหัวหน้าผู้ใหญ่ที่เอ็นดูสนับสนุนส่งเสริมมีคุณครูมีครูบาอาจารย์ใช่ไหมมีมีคนที่ให้โอกาสกับอีกคนหนึ่งอาจจะเก่งเท่ากันนะแต่ไม่ไม่ได้โอกาส ทีนี้ถามว่าไอ้คนที่มันกระโดดไปไกลกว่าคนอื่นไกลคนหนึ่งที่ที่อยู่กับตรงเนี้ยถ้ารู้ว่ากัลยาณมิตรหรือว่าผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่า mentor สำคัญเนี่ย เราอ่ะ จะ attract คน แบบนั้นเข้ามาในชีวิตได้อย่างไรอย่างแรกแน่นอนต้องนิสัยดีเราต้องนิสัยดีก่อนคือนิสัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็น giver เราจะ attract เพื่อนร่วมงานที่ดีเราจะ attract ผู้ใหญ่ก็จะเห็นเราให้โอกาสเราทำอะไรเพื่อส่วนรวมเยอะเราก็จะได้โอกาสดังนั้นเนี่ยถ้าถอยกลับมาเนี่ยอย่างแรกแน่นอนก็คือว่าทำผิดไปเลยเพราะว่าได้เรียนรู้ด้วยไม่มีใครว่าอันที่สองทำงานหนักไปเลยอายุเราก็ยังน้อยเออไม่เหนื่อยเหนื่อยเออเดี๋ยวแก่ๆค่อยค่อยค่อยผ่อนอันที่สามเนี่ยทำตัวนิสัยดี เออเราจะได้มีคนแวดล้อมดีๆช่วยอุปถัมภ์อุปถัมภ์ค้ำชูเราขึ้นไปหลักๆอะถ้าถามพี่พี่แนะนำสามอย่างเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเด็กจบใหม่นะแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะในในการทำงานอ่ะทุกคนต้องเติบโตไปเป็น leader ในขาใดขาหนึ่งอยู่แล้วอาจจะแบบไม่ไม่ด้วยที่ทำงานนี้หรืออาจจะต้องกลับไปแบบดูแลที่บ้านหรือกิจการยังไงผมเชื่อว่าทุกคนต้องไปเป็น leader ในในในทุกๆจังหวะของของของชีวิตช่วงหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วก็เลยอยากรู้ว่าแบบอย่างอย่างพี่โจครับถ้าแบบมีคำแนะนำอะไรให้กับแบบ leader หรือแบบอะไรที่แบบเป็นคำเดิมก็ได้ครับว่าคนที่เป็น leader ควรมีอะไรเพื่อที่จะได้ไม่ไม่ไม่เจอคำว่ารู้งี้อะไรประมาณนี้ครับ
ในฐานะ leader คือคือพี่พี่ก็เรียนรู้มาจากเฮ้ยผู้นำที่ดีที่เราชอบว่ะใช่ไหมที่เราชอบแล้วก็แล้วก็เฮ้ยเราอยากทำงานให้เขาเราอยากตื่นมาแบบแม่งอยากอยากให้เขาประสบความสำเร็จด้วยอะไรเงี้ยอย่างมีเรามีพี่เคยมีเจ้านายอย่างคุณซิกเว่เบเก้ปัจจุบันเป็น Group ซี อี โอ เทเลนอร์เนี่ยเขารู้แบบแกเป็นคนที่แบบ อยากทำงานให้แกมากเลยเพราะแกรู้สึกว่าแกปรารถนาดีกับเราแกช่วยเหลือเราแบบหวังดีกับเราจริงๆแต่ถ้าถามพี่อะถ้ามีถ้ามี สูตรง่ายๆแล้วกันนะอันนี้พี่ได้มาจากพี่คนหนึ่งที่เคยอยู่ Microsoft ช่วงที่คุณสัตยานาลือล่าที่เปลี่ยน transform Microsoft มาแสนห้าหมื่นคนจากบริษัทไดโนเสาร์กลายเป็นบริษัทที่ทำ ChatGPT OpenAI เนี่ยนะฮะแกเปลี่ยนบริษัทได้อย่างเยอะมากเพราะแกเลือก leader คือแกทำหลายอย่างมากนะคุณสัตยาแต่แกเลือก leader ที่มี character สามอันนี้ซึ่งพี่คิดว่า work มากคือคือในการตรวจสอบตัวเองว่าเรามีเราเป็น leader หรือว่าเราเป็นแค่แบบคนที่มีอำนาจแล้วก็แบบไม่ได้มี ไม่มีมี เขาเรียก ไม่ได้มีประโยชน์ของ leader ประโยชน์ของ leader คืออะไรสามอย่างแรกเวลาเราเดินเข้ามาในห้องอย่างแรกต้อง bring clarity ต้อง เข้ามาด้วยเอาความชัดเจนเข้ามา ทิศทางเป็นอย่างนี้ต้องทำแบบนี้ทำนี้เราเดินกันนี้ด้วยกันไปซ้ายไม่ใช่ไปขวาไปซ้ายเจออุปสรรคอาจจะทำยังไงเออเหมือนเป็น strategy เป็น mission เป็นอะไรก็ได้ทั้งทีมไม่ว่าจะทีมเล็กหรือทีมใหญ่ต้องปิดบัญชีให้ได้ภายในวันนี้อะไรต้องชัดเจนต้องชัดเจน leader bring clarity อันที่สอง leader ต้อง bring energy เข้ามาแล้ว ห้องมันต้องคึกใช่ไหมคือคือวิธีง่ายๆ leader มีหน้าที่สร้างบรรยากาศคือถ้าอยากให้ให้น้องๆคึกเนี่ย leader ต้องพูดคนสุดท้ายไปพูดคนแรกนะก็ไม่ work leader ต้องไม่พูดคำหยาบพูดเสร็จคนมันก็ฝ่อหมดใช่ไหมให้มันให้มันลองทำให้ว่ากันไปต้องมี energy อันที่สาม leader ต้อง bring success เพราะว่าเราเป็น unit เล็กในบริษัทใหญ่อะเออถ้า bring success มาเดี๋ยวทีมงานก็ได้โบนัสเองเราทุกทั้งทีมก็ได้โปรโมท leader ต้องเอาสามอย่างต้องเช็คตัวเองชัดเจนไหมคนน่ะ leader หัวหน้าที่ดีอ่ะ ไม่ใช่หัวหน้าที่ใจดีนะคือหัวหน้าที่ตัดสินใจมึงเอาอะไรก็บอกไม่ใช่แบบเดาเดาไม่ถูกอะไรเงี้ยอย่างแรกอันที่สองคือ leader ที่เอาพลังให้ทีม สามารถทำให้ทีมมีพลังอันที่สาม leader ที่เอาความสำเร็จให้ทีมได้สามอย่างแต่ leader ต้องถ้าถามพี่อะ character อันนี้คือคือสิ่งที่ leader ต้องต้อง ต้องนำเสนอ leader ต้องมีธรรมะประจำใจที่ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลองไปศึกษาลึกๆกันเองนะแต่เมตตากรุณาอาจจะพอรู้ละเราต้องมีความเมตตาเช่นจะดุลูกน้องอย่าใช้คำหยาบ เราเมตตาเราหวังดีกับเขาไม่ไปด่าเขาเป็นหมูเป็นหมาใช่ไหมคือคือมันมีความเมตตาอยู่เราสอนเพราะเขาอยากให้ให้เขาได้ดี โอเคอาจจะโบราณบ้างลูกน้องอาจจะไม่ฟังบ้างแต่เราถ้าเรามีความกรุณาเราจะรับฟังเขาได้มุทิตาคือยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี อันนี้ก็ไม่ง่ายใช่ไหมเพราะว่าบางทีเอ้ยทำไมเพื่อนเรามันหรือลูกน้องมันกำลังจะแซงเราเฮ้ยเราจะรู้สึกกับลูกน้องอย่างนั้นได้ไหมเราปั้นให้เขาเก่งไม่เป็นไรเขาแซงเราก็ได้อันสุดท้ายคืออุเบกขานี่ก็ยากสุดอุเบกขาคืออะไรฮะก็คือ การถ้าแปลตรงๆคือการทำตัวเป็นกลางแต่ถ้าทำตัวเป็นกลางได้ต้องทำไงอีโก้ต้องเล็กมาก แล้วจะกลับมาคำถามแรกเลยนี่คือ wisdom ตัวเล็ก ตัวเล็กเมื่อไหร่ที่เราตัวเล็กเรารู้ว่าเราเองไม่รู้ลูกน้องรู้มากกว่าเราเยอะเรามีปรารถนาดีกับลูกน้องเราอยากลูกน้องได้ดีเรามีความเมตตา น่ะเราจะมีพรหมวิหารสี่นี่คือ leader ที่ดี